สวัสดีครับ นี่คือการบรรยายการวิธีการทำข้อสอบภาษาอังกฤษสำหรับครูผู้ช่วย ตอนที่ สี่ แล้วนะครับ มาเริ่มที่ข้อ หกสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ ครับ เริ่มกันเลยครับ Your friend got a scholarship. Scholarship อันนี้แปลว่าทุนการศึกษา จดไว้นะครับ Your friend got a scholarship to study abroad. Study abroad แปลว่าไปเรียนต่างประเทศ Study abroad ตัวนี้ไปเรียนต่างประเทศ <coughs> ก็คือได้รับทุนนั่นแหละ เราก็ต้องไปอะไรครับ แสดงความยินดีเพื่อนได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ <coughs> พูดว่าไงครับ Thank you ขอบคุณ Turn that off ปิดมันซะ Keep quiet เงียบๆหน่อย ต้องข้อนี้ Congratulations แสดงความยินดี ยินดีด้วย หกสิบสอง You are in the class. You are in class and need to go to the toilet. <coughs> ทำข้อสอบบทสนทนาแบบนี้ที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจต้องอ่านสถานการณ์ให้ได้นะครับ <coughs> You are in the class เราอยู่ในห้องเรียน แล้วก็ต้องการจะไปห้องน้ำเราก็เลยบอกกับคุณครูว่าขออนุญาตไปข้างนอกหน่อยครับ May I go out? Must I got out? I want to go away. Must I ฉันต้องไปแล้วนะ อันนี้พูดกับคุณครูไม่เพราะครับ ใช้คำว่าต้องนี่เหมือนบังคับขู่เข็นก็ไม่ได้ I want to go away now อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่สุภาพ Just a moment, please ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อันนี้เหมือนใช้ประโยคนี้เมื่อต้องการจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง Just a moment ต้องอันนี้ครับขออนุญาต ขึ้นต้นด้วยการขออนุญาตต้องใช้ may จำไว้ may แปลว่าขออนุญาต May I leave the room ขออนุญาตออกนอกห้องครับ หกสิบสาม <coughs> You accidentally You accidentally อันนี้คือเอ่อบังเอิญก็ได้ หรือว่าไม่ตั้งใจ จริงๆ accident แปลว่าอุบัติเหตุใช่ไหม แต่พอเติม totally accidentally เนี่ย แปลว่าไม่ตั้งใจหรือบังเอิญ คุณบังเอิญไปเหยียบเท้าใครบางคน คุณก็ต้องไปขอโทษเขาใช่ไหม Be careful ระวังหน่อย ไปบอกเขาให้ระวังอีกแกนั่นแหละต้องระวัง ไม่ได้คราวนี้ไม่ได้ That's my error เป็นความผิดของฉัน แต่เขาไม่ใช้คำนี้กันนะครับ How about that มันเป็นยังไงน่ะ ไม่ได้ ต้องขอโทษครับ I'm so I'm so sorry so ก็แปลว่าขอโทษมาก ๆ เลย หกสิบสี่ ครับ You want your friend to buy some paper for a report. คุณอยากให้เพื่อนของคุณไปซื้อ paper มาให้หน่อย ไปซื้อกระดาษมาทำรายงานหน่อย อันนี้จะวานเพื่อนใช่ไหมก็ต้องพูดเพราะๆหน่อย จะให้เขาไปทำให้เราเนี่ย เราจะพูดว่า give me some paper เอา paper มาให้ฉัน อันนี้เป็นครูบังคับ ไม่ได้ Get me some paper อันนี้ก็เหมือนกัน Provide me some paper. Deliver me some paper โอ้โห แต่ว่า <coughs> อันนี้เป็นเพื่อนๆกันก็เลย ก็เลยไม่ต้องสุภาพมาก ประโยคคำนี้ที่ใช้ที่ถูกที่สุดก็คือ get me some paper นะครับ get me some paper ต่อไปหกสิบห้า A foreigner foreigner แปลว่า ชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติถามคุณถึงทาง the way the way แปลว่าทางที่จะไป hotel คุณไม่รู้ไม่รู้ทาง ก็เลยต้องบอกว่าขอโทษนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอโทษก่อน excuse me เนี่ยใช้ขอโทษเมื่อเราไม่ได้ทำผิด เราอยากจะไปถามทาง อยากจะไปขอนั่งข้างๆเขา ขอโทษนะครับ ตรงนี้มีที่ใครนั่งไหม ใช้ excuse me ขอโทษครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เนี่ยใช้ excuse me แต่ถ้าเราทำผิด เราผิดเนี่ยก็คือเราไม่รู้ อันนี้ excuse me I'm getting lost ขอโทษด้วยฉันหลงทาง อันนี้ต้องเป็นไอ้ foreigner พูดทีนี้เขาบอกว่า you คุณจะพูดว่าไง sorry don't know ไม่รู้ ขอโทษไม่รู้ อันนี้ก็ห้วนไปไม่สุภาพ I'm sorry ฉันขอโทษนะ I don't know where it is ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน I'm afraid where is it ฉันเกรงว่า อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีภาษาอังกฤษเขาไม่พูดกันแบบนี้ ต้อง I'm sorry ขอโทษนะ ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ที่ไหน หกสิบหก ครับ You are in your neighbor's house คุณอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน apostrophe s แปลว่าของบ้านของเพื่อนบ้าน neighbor แปลว่าเพื่อนบ้าน You break a glass ยุ่งแล้วคุณทำแก้วแตก <coughs> ชิบหายแล้ว คุณทำแก้วแตก Your neighbor เพื่อนบ้านของคุณจะพูดว่าไง ก็จริงๆก็ต้องบอก เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ ค่อยด่าที่หลัง <laughs> ก็ต้องเพื่อนบ้านก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ You welcome นี่ ใช้ไม่เป็นไรกับการการขอบคุณ เมื่อมีคน thank you เราบอกไม่เป็นไร เราใช้ you welcome แต่นี้เขาไม่ได้ขอบคุณเรา เราเราใช้ you welcome ไม่ได้ Take it easy นี่แหละครับ แป <coughs> ลว่าไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ Take it easy เนี่ยแปลว่าช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร How could you do such a thing คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยไอ้บ้า โอ้ย เราจะเราก็ไม่สามารถจะไปว่าเพื่อนบ้านว่าแขกของเราได้แบบนี้ก็ไม่ได้ Don't worry about it อย่าวิตกกังวลเลย อ้าว ข้อ หกสิบหก นี้ตอบอะไรดีอ่า Take it easy นี่ ใช้เมื่อตอนที่มีบางคนหรือคนที่เขากำลังตื่นเต้น ตกใจ กลัวหวาดกลัว เนี่ย เราจะไปปลอบประโลม เราจะไปปลอบใจเขาบอกว่า เฮ้ย ใจเย็น take it easy แปลว่าใจเย็น แต่อันเนี้ยเราก็เลยต้องบอกว่า don't worry about it เราเลือกข้อที่ดีที่สุดครับ เราใช้ don't worry about it แปลว่าไม่ต้องกังวลใจช่างมันเถอะได้หกสิบเจ็ดครับ Your classmate is short of money short of money คือเงินมันช็อตมันไม่มีตังค์ แล้วก็เลยมาถามคุณก็คือจะมาขอยืมตังเรานี่แหละ เออ ขอยืมตังเรา How is five hundred บาท อันนี้เป็นการต่อรองราคานะ ห้าร้อย บาทได้ไหม อันใช้สำหรับต่อรอง เขาบอกมา หกร้อย ก็บอก How is five hundred five hundred บาท ห้าร้อย ได้ไหม Can I borrow เนี่ยครับ ขอยืมเงิน ห้าร้อย หน่อย Let's call it เอานะ ห้าร้อย ละกัน อันนี้ก็คือสำนวนในการใช้ซื้อของเหมือนกัน Could I loan you นี่ฉันให้แกยืมเงิน loan นี่ไปให้ให้ยืม ฉันให้แกยืมเงิน ห้าร้อย ได้ไหม เอาไหม ไม่ได้ ต้องตอบข้อ B ฉันขอยืม ห้าร้อย หน่อย หกสิบแปด ครับ You are visiting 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 a friend in a hospital. คุณกำลังจะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล เมื่อคุณออกมา คุณจะพูดว่าไง ไปเยี่ยมเสร็จแล้ว เราก็ต้องบอกว่าหายไวๆนะ นี่แหละ อย่าลืมไม่ใช่ อย่าลืมใช้เงินฉันนะ ไม่ใช่ ต้องบอกว่าหายไวๆนะ <coughs> อ่าอันไหนแปลว่าหายไวๆครับ อันนี้ครับ แปลว่าหายไวๆ Get well soon. Get in shape speed up เร็วๆหน่อย Recover better ไม่ได้ต้อง get well soon นะครับอ่ามาดูข้อต่อไปครับ ข้อที่ หกสิบเจ็ด ทีนี้ก็มีข้อมูลมาให้ <coughs> เรามาอ่านข้อมูลก่อน Weather ก็คือ weather คือการ The weather แปลว่า สภาพอากาศของโลกวันนี้ อันนี้ก็คือการพยากรณ์สภาพอากาศใช่ไหมครับ มีเมืองอะไรบ้าง อัมสเตอร์ดัม สิบเก้า เก้า เอ็ม วาย โซล สามสิบ ยี่สิบ ซี ดี วาย อันนี้น่าจะเป็น cold cloudy นะ cloudy อันนี้ก็คือเมฆนะครับ Paris เอ็ม วาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง <coughs> ยี่สิบสาม สิบสาม เชียงไฮ้ สิบแปด ยี่สิบสี่ ซิดนีย์ สิบห้า เก้า ซี แอล อาร์ เราก็ไม่รู้ สมมติเรายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปต้อง เราไม่ต้องตกใจ อันนี้เรายังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตรง choice มันจะช่วยได้ โตเกียว ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ซี แอล อาร์ Bangkok Post June สาม สองพันหก อ่ะ <coughs> มาดูคำถาม According to this weather report is the coldest place. Coldest ก็คือหนาวสุดหนาวสุดก็ต้องอุณหภูมิที่น้อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่เยอะนะไม่ที่มากยิ่งมากยิ่งร้อนนะ ต้องยิ่งน้อยถึงจะยิ่งหนาว อืม เราดูซิที่ไหน หนาวที่สุดเก้ากับสิบเก้ามีสิบห้ากับเก้าแสดงว่าที่ซิดนีย์ <coughs> ซิดนีย์หนาวสุด M Y stand for อ๋อ R N Y โอ้ครูสายตาไม่ดี R N Y stand for rainy rainy เฉยๆนะครับ rainy ฝนตก มีฝนตกนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ The places that you have exactly the same temperature and weather patterns are บอกว่าสถานที่เติม s แสดงว่ามากกว่าหนึ่ง ที่มี the same same ว่าเหมือนกัน exactly the same แปลว่าเหมือนกันเดี้ย เหมือนกันมาก เปี้ยๆเลย <coughs> เท่ากันหมด เหมือนกันหมดเลย อะไรที่มันเท่ากันหมด สภาพอากาศตรงนี้อ่ะลองไปดูครับ อ่า นี่ไงยี่แปดยี่สี่ ยี่แปดยี่สี่ตรงนี้ นั้นเราต้องเราต้องรู้คำว่า the same exactly the same แปลว่ามากที่สุด เอ้ย โทษ แปลว่าเหมือนกันเปี้ยเลย <coughs> ส่วนนี้ coldest est แปลว่ามากที่สุด นี่เราต้องรู้คำศัพท์พวกนี้ครับเราถึงจะตอบได้ นั้นอันนี้ก็ต้องตอบเลยครับ แพ้เชียงไฮ้กับโตเกียว เชียงไฮ้ and โตเกียว อันนี้ นะครับ อ่าทีนี้ข้อ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ใช้อันนี้ครับ The best golden retriever in town golden puppies birth สิบเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า show quality males females U S A imported parents with pedigree telephone ศูนย์หนึ่งครับ สมมติครูยังไม่แปลนะอ่ะ <coughs> เราเราดูว่าเราทำได้ไหมสมมติเราแปลได้บ้างไม่ได้บ้าง เราใช้วิธีอ่านแล้วก็เอา choice เนี่ยมาตอบครับ retriever อ๋อ retriever golden retriever retriever อ๋อ เราเราเราเดาเดาได้ไหม retrieve retriever เนี่ยคือ the best golden retriever in town golden puppies เราเห็นอันเนี้ย puppies มันแปลว่าลูกหมา นั้น มันเป็นพันธุ์ของหมานะครับ <coughs> retriever เนี่ย is a kind of dog นี่ มันเป็น dog เราเห็น puppies puppies แปลว่าลูกหมา golden retriever น่าจะเคยได้ยิน pedigree เอา pedigree Pedigree แปลว่าอะไรดีนะ Pedigree Pedigree ที่เราเคยรู้จักมันคือ ยี่ห้อ ยี่ห้ออาหารหมา เขาเนี่ยมีมีฟู้ดมาให้ด้วยมันเป็นตัวหลอกนะ เป็นตัวหลอก Pedigree คือสายแปลว่าสายพันธุ์ของหมานะครับ Pedigree คือสายพันธุ์ของหมา บางทีเนี่ยเขาเอาโฆษณามาเป็นตัวหลอก ไม่ใช่ ต้องตอบข้อ D dog นะครับ อ่าเจ็ดสิบสี่ครับ <coughs> Ovalin วิธีเจอไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ อ่านแล้วเอาเข้าไปหาก็ได้ อ่าน choice อ่านโจทย์แล้วดู choice อ่า Ovalin helps reduce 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 อยู่ไหน <coughs> Stress, overwork, indigestion, appetite อ่า stress and overwork โอ้โห มีหมดเลยนะ stress, overwork, indigestion, appetite เขาบอก stress and overwork can lead to indigestion ก็บอกความเครียดและการทำงานหนักเนี่ยทำให้เกิดกับโรคกระเพาะการไม่ indigestion นี่แปลว่าโรคกระเพาะก็ได้นะครับ แล้วก็แสบท้อง Ovalin mix Ovalin อ่าเราพอจะเดาได้ไหมว่า Ovalin นี่คืออะไร น่าจะเป็นยานะ <clears throat> A mixture of fine quality herbs herbs สมุนไพรจะช่วยให้คุณแข็งแรงขึ้น digestive อ่า system เขาบอกว่าช่วยนี่ ช่วยอยู่ตรงนี้ เราหาคำว่าช่วย helps แล้วมีคำว่า digestive system ก็คือ indigestion นี่คำนี้ โอเคเจ็ดสิบห้า Ovalin can be อ้าวไปดูครับ Ovalin can be purchased in the drugstore, eaten in a food center, sample เอาพวกนี้ไว้ลงไปหาดู <coughs> can be วิธีอ่านทำข้อสอบพวกนี้พอเราเจออยู่ในข้อต่อไปคำตอบมันก็จะลงมาเรื่อยๆ มันจะไม่ย้อนกลับไปนะ แล้วก็อ่านลงมาเรื่อยๆ And restores your vitality, ideal for the whole family. Ovalin keeps everyone up and going. Available in all leading pharmacies. Pharmacies แปลว่าร้านขายยา แล้วก็ health food centers อ่าบอก Ovalin can be purchased ไปซื้อได้ที่ร้านขายยา กินได้ที่ food center ไม่ใช่ ต้อง purchase เราต้องรู้คำศัพท์คำนี้ครับ purchase แปลว่าซื้อ available ก็คือหาซื้อได้นะ purchase ซื้อ available ก็หาซื้อได้ ที่ร้านขายยาชั้นนำอันนี้ก็ต้องไปตอบข้อข้อ A นะครับ ไป read dialogue อันนี้แล้วก็ไปตอบข้อ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด ที่ restaurant นะครับ Would you like a dessert? คือต้องการของหวานไหม dessert แปลว่าของหวาน I like banana split อ่าจะกินไอติมใส่กล้วยด้วย Please, can I have some chocolate cake? เจนบอกว่าจะเอาช็อกโกแลตเค้กปีเตอร์เอา banana split แอนนาบอกไม่เอาดีกว่ากลัวอ้วน Nothing's for me ไม่เอา Have the bill. Here's your bill เสร็จแล้วก็ here's the bill bill ตัวนี้ก็คือ ไม่ใช่อาจารย์บิลนะคะ bill ตัวนี้ก็คือมาเก็บเงินนะครับใบเก็บเงิน บิลเก็บเงิน มีเท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่ะไม่เป็นไร มาดูคำคำถามเลยดีกว่า Which cost of the drink is the cheap cheapest? Est อีกแล้ว <coughs> Est คืออะไรครับ คือถูกที่สุด คือที่สุด cheap แปลว่าถูกเติม est ก็ถูกที่สุดอ้าวเราก็มาดูราคา ถูกที่สุดนะอันไหนนะ อันนี้นะมั้ง small เนี่ย ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยนะครับอ้าวมันคืออะไร small banana split ใช่ไหมอ๋อ นี่คือโค้ก drink โค้กถ้าถ้าโค้กขวดใหญ่เท่านี้ โค้กขวดกลางเท่านี้ โค้กขวดเล็กเท่านี้อ่าก็ต้องเป็น small coke นะ อ๋อเขาถามราคาอันไหนถูกที่สุด ศูนย์จุดหกห้า อ่าข้อนี้นะครับ From the dialogue, how much do you do the customer pay for the bill? จากบทสนทนาลูกค้าต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะเราไปดูเขาสั่งอะไรกันบ้าง เขาสั่ง banana split สองเหรียญ ช็อกโกแลตเค้ก ช็อกโกแลตเค้กอีก หนึ่งจุดหก ก็เป็น สามจุดหก อ่า อันนี้ สามจุดหก <coughs> What kind of dessert has ice cream in it? มีของหวานอะไรบ้างที่มีไอติมอยู่ข้างในด้วย เอาไปดูกันแล้ว นี้ก็มี banana split นะครับ ที่มีไอติมอยู่ด้วย มีไอศครีมมาไปดู choice ครับมีอะไรบ้าง ก็มีแต่ banana split ที่มีไอติมอยู่ด้วย ช็อกโกแลตเค้กไม่มีไอติมอยู่ <coughs> ต่อไป อ่านบทความนี้เพื่อตอบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด อ่านไวๆเลย Newborn bears are about the size of small rabbits. After three or four months, the young creatures will begin to walk. However, they are dependent on the mother on the mother for at least a year, during which time they will learn the many things, the many things they must know to survive. ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจ แล้วก็อ่านรอบเดียวไปก่อน <coughs> แปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้อ่านหนึ่งรอบ ถ้ามันสั้นๆ แบบนี้เราอ่านไปก่อนหนึ่งรอบ เก็บเราเราอาจจะรู้เนี่ย bears นะแปลว่าอะไรครับ หมีนะ rabbit นี่กระต่าย อ่ Young creature young แปลว่าอะไรแปลว่าอ่อนแปลว่าตัวน้อยๆ walk เดินได้ mother แม่แม่ของมันแต่ mother they will learn learn แปลว่าเรียนรู้ many things หลายๆอย่าง พวกมันสำหรับจำเป็นสำหรับ survive survive คือมีชีวิตรอด What does the young creatures mean? Young แปลว่าตัวเล็กๆสามถึงสี่มันสามถึงสี่เดือนก็คือหมีตัวเล็กๆ นั่นเอง อะไรครับ Bears, newborn bears สามสี่เดือนเพิ่งเกิดมาคำว่า young เนี่ยเป็นตัวบอก เพราะเป็นตัวเล็กไม่ใช่แม่นะบอกเขาไม่ได้พูดถึง rabbit เขาพูดถึง bear เขาเปรียบเทียบเขาบอกว่า bear เนี่ย newborn bear หมีที่เกิดใหม่ๆ จะตัวขนาดเท่ากับลูก เออเท่ากับกระต่ายตัวเล็กๆ What should be the best title of the passage? Title แปลว่า ชื่อเรื่องเขาให้อ่านแล้วก็เหมือนใจความสำคัญ จะตั้งชื่อเรื่องเรื่องนี้ว่าอะไรดี เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ เรื่องกับลูกหมีที่เกิดมาใหม่ แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดนี่ประมาณนี้ ก็คือ newborn bears เขาพูดถึงหมีอย่างเดียวเลยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น ไม่ได้พูดถึงสัตว์เลี้ยงไม่ได้พูดถึงสัตว์ป่าตัวอื่นเขาพูดถึงหมีเกิดใหม่ แปดสิบเอ็ด When can the bears live without their mother? When เมื่อไหร่ต้องต้องเข้าใจคำถามก่อนนะ เมื่อไหร่ที่ลูกหมีจะอยู่โดยปราศจาก without ปราศจากแม่ของมันเอาสี่เดือนครับ เราเข้าไปดูสิ Depend on their mother for at least a year นี่แหละ a year หนึ่งปี at least one year นะครับอ้าวจบตอนที่ สี่ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ตอนที่ ห้า ครับ วันนี้สวัสดีครับ